รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ท่ามกลางหมอกขาวนะครับกับอากาศที่แสนจะหนาวนี่ก็คือเอ่อจังหวัดที่อยู่เหนือที่สุดในประเทศไทยนะครับก็คือจังหวัด
เชียงราย
เชียงรายนั่นเองนะครับ
พวกเรานักศึกษาวิชาเอกภาษาไทยชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ
นี่ก็คือหน้าป้ายมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูโครงการสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนค่ะ
ซึ่งโรงเรียนที่เราจะไปในวันนี้คือโรงเรียนค่ะ ก็คือโรงเรียนบ้านห้วยขมเองค่ะ
สำหรับการเดินทางของเรานะครับคุณผู้ชม ต้นทางจะอยู่ที่จุด A หรือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนั่นเองนะครับ เลี้ยวขวาเพื่อไปยังถนนพหลโยธินเส้นทางหนึ่งทับ เอ เอช สอง ระหว่างนี้ก็จะผ่านท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย กลับรถเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนกลางเวียงเชียงราย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกาสลอง เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแม่กก เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแม่ฟ้าหลวงเส้นทาง หนึ่งสองศูนย์เจ็ด ขับต่อไปยังทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งสองศูนย์เจ็ด แม่ฟ้าหลวง ปลายทางจะอยู่ทางซ้าย จุด บี หรือโรงเรียนห้วยขมนั่นเองนะครับ ระยะทางทั้งหมด สิบเก้าจุดแปด กิโลเมตร และเวลาทั้งหมด สามสิบเอ็ด นาทีในการเดินทางครับ
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนที่เราต้องการมานะครับ โรงเรียนบ้านห้วยขมครับผม
ครับผมซึ่งนักเรียนในโรงเรียนห้วยขมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนที่เป็นชนชาติพันธุ์คนพื้นที่ราบสูงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยซอลาหู อาข่า ไทยใหญ่ แล้วก็กะเหรี่ยงครับผม
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พวกเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมข้างในของโรงเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปได้เหรอ
สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของเรา ได้น้อมนำเอา แนวพระราชดำริ มาเป็นแนวความคิด สร้างจิตสำนึกที่ดี ให้ทุกคนมีใจรักพืชพันธุ์ ร่วมกันทำป้ายพันไม้สมบูรณ์ บันทึก
ครับ ตอนนี้เราก็จะนำหนังสือที่คณะครุศาสตร์ออกให้นะครับ ไปยื่นให้กับทางโรงเรียนนะครับ เพื่อที่จะขอความอนุเคราะห์ในการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนนะครับ
ศึกษาทุกด้านแล้วรายงานผล ต้นไม้ทุกต้น ใช้เป็นผล
อืมโครงการที่เธอจะมาขอ อนุเคราะห์เก็บข้อมูลนี่นะ โครงการสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยเป็น รายละเอียดข้อมูลนั่น เธอต้องไปสอบถาม อาจารย์สุทนไวยดี คุณครูสุทนไวยดี ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับโครงการ ก็วันเธอติดต่ออาจารย์สุทนก็แล้วกันนะ ว่า จะจะทำยังไง
หลังจากที่คณะนักศึกษาได้ยื่นหนังสือและได้เข้าพบปะท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบหมายให้คุณครูสุทน ไวดี เป็นผู้คอยให้ข้อมูลและให้คำแนะนำแก่น้องๆนักศึกษานั่นเองนะครับ
ครับ ก็ขอขอคุยเกี่ยวกับเรื่องสวนพฤกษศาสตร์
ลงนั่งข้างล่างเฮ้ย
ในโรงเรียนหน่อยหนึ่งนะฮะว่าความเป็นไปเป็นมานะครับ
เนี่ย
คือสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนของเรานะฮะแต่ปีห้าสอง
ไปไปบอกบอกเลยไปรับสตางค์
แต่ปีห้าสองนี่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะฮะ ซึ่งจะมาเป็นรูปเป็นร่างจริงๆก็
บ้านเปิด
ตอนที่ในปีการศึกษาสองห้าห้าสาม
ไปไหนเนี่ย รู้ใจมามากทำงานเลย
นะโครงการสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน
เขาทำงานแค่วันหนึ่งสองร้อยรู้ป่ะ
ซึ่ง ซึ่งจุดประสงค์ก็คือเพื่อ สนองพระราชดำริของ
เนี่ยผู้ปกครองห้องมา
องค์
บอกว่าจะได้จะได้รู้จักว่า
พระเทพรัตนราชสุดานะฮะก็ซึ่ง
มันมันต้องแก้คดีต้นเนี่ย
ก็เป็นโครงการที่ดีนะฮะ
เนี่ยบอกก่อนนะทำอีกครั้งหนึ่งจะให้ไปอยู่ทุ่งหลวงนั่นน่ะ
ในปีการศึกษาสองห้าห้าสามนั้น ทางเรียนก็เลย
เพราะว่า
สนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์
สามคนเลยเข้าใจว่า
นะครับไม่ว่าจะเป็น
เออจะไม่ตีแล้วขี้เกียจตีแล้ว เออเอาไปไว้
พืช นะครับ
ข้าง
กล้าพันธุ์
ใต้ต้นไม้ข้างหลัง ขี้เกียจตีแล้วไม่อยากตีคนแล้วตีก็ไม่ฟัง
ปุ๋ยดิน นะฮะรวมกระทั่งถึงอุปกรณ์สนับสนุนอื่นๆนะครับก็ส่วนหนึ่ง
ดื้อ เคย
ก็งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานค่อนข้างหนักนะฮะค่อนข้างหนัก ก็เลย ประสบผลสำเร็จไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะฮะ
มีตังค์ให้ตรงนั้นเหรอ นายทอมมี่พ่อนายทอมมี่ให้เหรอ
ส่วนพืชพันธุ์อะไรต่างๆนั้นที่หามานั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับพืชในชุมชนนะฮะพืชในท้องถิ่นบ้าง
ฮะ แล้วแล้วตังพันไปไหนหมด
นะทั้งไม้ดอกทั้ง
ฮะ
พืชสมุนไพรนะครับทั้ง
ฮะ ฝากไว้ไหน
ไม้ประดับต่างๆนะครับที่เด็กเขา เขานำมา ปลูกนะครับทีนี้กระบวนการนั้นก็จะเป็นความร่วมมือของ
แล้วตังค์นั้นอยู่ที่ไหน
นักเรียนนะครับ
ฮะ
เท่าที่เท่าที่ให้ให้ขึ้น
ให้ทอมมี่ไปแล้ว เอ้าไปให้มันทำไมอ่ะ
ให้ไปร่วมกิจกรรมก็จะเป็นนักเรียนชั้นป สี่ ปห้า
ไว้ต้นไม้
ปหก ซึ่งเป็นนักเรียนที่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวใต้บ้านมาหมูน่ะ
ที่ ตัว ค่อนข้างจะใช้งานได้นะในเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งกิจกรรมของ สวนพฤกษศาสตร์นั้นก็ ก็ถือว่า ต่อเนื่องนะครับแต่สุดท้ายนะฮะสุดท้ายมันก็คือเมื่อสิ้นปีมาเนี่ยนะฮะ มันจะมีอยู่สองอย่างก็คือ ชื่อชื่อแล้วก็ ความเป็นมานะครับหรือเขาเรียกอะไร สายพันธุ์ของพืชนั้นๆก็คือทำป้ายประดับ นะทำป้ายไปติดบริเวณสวนที่จัดทำไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กอะไรต่างๆนะ
ไปเอาของใครมาหรือเปล่าลูกบอกมาบอกมาตรงๆฮะ
และก็
บางวันนี่พอบรรยากาศคนเดียวเถอะ
พืชพันธุ์ต่างๆเหล่านี้นะฮะ
มันไหลเราไปนะ
เด็กก็เอามาใช้ประโยชน์ประกอบวิชาการเรียนการสอนได้เกือบทุกสาระวิชาการนะครับโดยเฉพาะสาระวิทยาศาสตร์
อืม บรรยากาศคนเดียวแต่อันนี้สารภาพว่าคืนหมดหรือยัง ร้อยหนึ่ง
ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่พอสมควรนะครับส่วนวิชาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสังคมศึกษา ภาษาไทยหรือคณิตศาสตร์อะไรต่างๆก็สามารถจะบูรณาการเข้ากันได้ นะอย่างเช่นภาษาไทยก็อาจจะให้เด็กไปอ่าน นะฮะอ่านป้ายชื่อ ที่ไอในสวนพฤกษศาสตร์ต่างๆเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ชื่ออะไรนะครับมีความเป็นมายังไงสายพันธุ์ยังไงเด็กเขาก็จะอ่าน ก็ก็ ถือว่าได้สร้าง
แล้วสตางค์หายเมื่อวานยังเห็นอยู่เหรอ
บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ
โรงเรียนแห่งนี้มีการจัดทำป้ายชื่อสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน และวัตถุประสงค์ของการจัดทำป้ายชื่อ ก็เพื่อต้องการให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ชื่อพันไม้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อท้องถิ่น ชื่อไทย ชื่อวิทยาศาสตร์ และชื่อวง อีกทั้งยังทำให้รู้จักลักษณะวิสัยของต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นรูป ทรง สี กลิ่น ที่สำคัญที่สุดคือ การทำให้รู้จักคุณประโยชน์ของพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ เพราะพืชพันธุ์ไม้แต่ละชนิดจะมีคุณประโยชน์ที่ต่างกันนั่นเองนะครับ ทางโรงเรียนมีการรวบรวมพันธุ์ไม้เข้าปลูกในโรงเรียน ซึ่งพันธุ์ไม้ที่นำมาปลูกส่วนมากจะเป็นพืชพันธุ์ไม้ที่หาได้ในท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของการนำพืชพันธุ์ไม้ในท้องถิ่นมาปลูก เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักชื่อ ลักษณะวิสัย และประโยชน์ของต้นไม้ในท้องถิ่น จากนั้นจึงทำการศึกษาค้นคว้าเพื่อให้ได้ชื่อที่ถูกต้องตามวิธีการจัดทำป้ายชื่อ แล้วจึงทำการบันทึกแหล่งที่เก็บรวบรวมข้อมูลใช้ประโยชน์ของท้องถิ่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีทีเดียวเลยครับ การศึกษาข้อมูลมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดธรรมชาติการเรียนรู้ เรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการปลูกเลี้ยง การขยายพันธุ์ การเปลี่ยนแปลงและความแตกต่าง พืชพันธุ์ไม้ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การศึกษาประโยชน์ของพืชพันธุ์ไม้ เพื่อที่จะทำให้นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และจะทำให้เกิดภูมิปัญญาที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นอีกด้วย โรงเรียนแห่งนี้มีการจัดทำรายงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อเป็นการสรุปผลการศึกษาต่างๆของโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความชัดเจนในข้อมูลการศึกษา และเพื่อให้เกิดผู้เชี่ยวชาญท้องถิ่นของพืชชนิดนั้นๆอีกด้วย การนำไปใช้ประโยชน์แน่นอนครับคุณผู้ชม เพราะในโรงเรียนแห่งนี้มีพืชพันธุ์ไม้นานาพันธุ์ และพืชพันธุ์ไม้แต่ละชนิดก็มีประโยชน์ที่ต่างกัน เพราะบางชนิดมีประโยชน์ด้านสรรพคุณทางยา บางชนิดมีประโยชน์สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้ บางชนิดมีความสวยงาม ซึ่งสามารถนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ และบางชนิดเป็นเนื้อไม้ดี สามารถนำมาทำการก่อสร้างได้ นอกจากนี้โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนยังสามารถนำองค์ความรู้ต่างๆไปประยุกต์กับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อาทิ วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาคณิตศาสตร์ หรือวิชาศิลปะ ฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมีประโยชน์มากมายทีเดียวเลยครับ ทั้งประโยชน์ในด้านการดำเนินชีวิต และประโยชน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน